ไอจีแตก ลิซ่าปล่อยเซตภาพบิกินี่สุดฮอตเซ็กซี่ทะเลเดือดโชว์หุ่นแซ่บทะลุจอ ทำเอาโลกโซเชียลต้องลุกเป็นไฟอีกครั้งเมื่อลิซ่าลลิษามโนบาลหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อลิซ่า BLACKPINK ปล่อยภาพเซตบิกินี่สุดฮอตลงอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาจนทำเอาแฟนคลับทั่วโลกต่างพากันตื่นเต้นและแห่เข้าไปกดไลค์กันสนั่นจนไอจีแทบแตกเลยทีเดียว เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลิซ่าได้เผยภาพขณะไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลในบรรยากาศสุดชิลโดยเธอมาในลุคบิกินี่ของแบรนด์หรูลุยส์วิตทอนอวดหุ่นแป๊ะปังในทุกรูปแบบตั้งแต่ท่าโป๊สแบบนั่งชิลริมทะเลไปจนถึงภาพเซลฟี่หน้ากระจกที่โชว์ให้เห็นเอวบางเฉียบและหุ่นสุดเฟิร์มของเธออย่างชัดเจน เรียกได้ว่าเซ็กซี่ทะลุจอกันไปเลยทีเดียว เซตภาพนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความมั่นใจในรูปร่างของลิซ่าแต่ยังสะท้อนถึงไลฟ์สไตล์ที่ผ่อนคลายของเธอซึ่งได้รับการยกย่องจากแฟนๆและสื่อหลายสำนักว่าเป็นอีกหนึ่งไอคอนแห่งการดูแลสุขภาพและรูปร่างอย่างดีเยี่ยมภาพที่ลิซ่าโพสต์ลงในครั้งนี้มีทั้งภาพที่ถ่ายในมุมกว้างที่แสดงให้เห็นวิวทะเลสวยๆและภาพคลื่นทะเลที่เข้ามาปะทะชายฝั่งซึ่งทำให้บรรยากาศในภาพดูสดชื่นและน่าหลงใหล การโพสต์ภาพเซตนี้ของลิซ่าไม่ได้เพียงแต่สร้างกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลแต่ยังทำให้เหล่าแฟนคลับจากทั่วทุ่มโลกต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยงามและความแซ่บของเธออย่างล้นหลามหลายคนยังคอมเมนต์ว่าเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับการดูแลสุขภาพและการออกกำลังกายเพื่อรักษารูปร่าง นอกจากยอดไลค์ที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากโพสต์ภาพชุดบิกินี่นี้ยอดวิวในอินสตาแกรมของลิซ่าก็ทะยานขึ้นเกินกว่า ห้า ล้านวิวในเวลาอันสั้นทำให้ภาพเซตนี้กลายเป็นหนึ่งในโพสต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในเวลานี้ การปล่อยภาพเซตบิกินี่สุดฮอตของลิซ่าในครั้งนี้ถือเป็นการสร้างกระแสอีกครั้งในวงการเคป๊อปและโลกโซเชียลเรียกได้ว่าเธอไม่เคยหยุดทำให้แฟนๆประหลาดใจและตื่นเต้นกับทุกๆก้าวของเธอไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงที่โด่งดังไปทั่วโลกหรือแม้กระทั่งโมเมนต์ส่วนตัวอย่างการเที่ยวทะเลที่กลายเป็นไฮไลท์ของแฟนๆทุกคน งานนี้บอกได้เลยว่าลิซ่า BLACKPINK ได้ทำให้โลกโซเชียลต้องสะเทือนอีกครั้งและทำให้แฟนๆทั่วโลกต้องรอคอยการโพสต์ครั้งต่อไปของเธออย่างใจจดใจจ่อใครที่ยังไม่ได้เห็นภาพเซตบิกินี่สุดแซ่บของลิซ่ารีบเข้าไปกดไลค์และชมภาพกันได้เลย